สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับของ ดีออสซี่byLuxuryLover อีกแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ พี่เล็กจะมา unboxing นะคะ กล่องส้มที่พี่เล็กได้มาจากช็อป Hermes นะคะ ไปดูกันนะคะว่าพี่เล็กได้ชิ้นไหนกันมาบ้างค่ะ เรามาเริ่มจากกล่องแรกนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะ unbox กล่องนี้ก่อนเลยนะคะ กล่องเล็กนิดเดียวนะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ มีน้ำหนักพอสมควรนะคะ ตัวนี้เนี่ยพี่เล็กอยากได้มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ ก็ เข้าไปบอก SA ไว้นะคะ แล้วก็ประมาณเดือนมกรานะคะ ต้นเดือนนะคะ ก็ได้รับอีเมลจาก SA นะคะ ก็เลยเข้าไปรับ ใบนี้มานะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ กล่องก็มาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น True Unboxing นะคะ ตั้งแต่วันที่เล็กได้มานะคะ เดือนนี้เดือนมีนาแล้วนะคะ เพิ่งจะมาเปิดนะคะ ก็เป็นริบบิ้นสีน้ำตาลนะคะ เหมือนเดิมข้างในนะคะ เป็นแบบนี้นะ เปิดให้ดูฝานะคะ ข้างในนะคะ อันนี้น่าจะเป็น ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น่าจะเป็น care booklet นะคะ มาเป็นเล่มเลยนะคะ ก็กล่องข้างในนะคะ เปิดออกมานะ นั่นแล้วนะคะ ก็มีถุงเล็กๆนะคะข้างในนะ อันนี้ก็เป็นกล่องเปล่าๆแล้วนะคะ ขออนุญาตวางที่พื้นเลยนะคะโอ้ยเดี๋ยวหล่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในนะคะ สิ่งที่พี่เล็กได้มาก็คือแตน นะคะ ตัวนี้ก็คือ Evelyn16 นะคะ มาในสีดำล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็มีอะไหล่สีทองนะคะ ซึ่งพี่เล็กรออะไหล่สีทองมานานมากๆนะคะ ปกติเนี่ยเขาก็จะออกมาเป็นตัว Evelyn เนี่ย ถ้าเป็นสีดำก็จะคู่กับตัวสีเงินมากกว่านะคะ แต่พี่เล็กไม่อยากได้สีเงินนะคะ เพราะว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยชอบใช้อะไหล่ที่มันเป็นสีทองมากกว่า ก็เลยรอน้องเขาออกมานะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้สมใจแล้วนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็น โลโก้เขานะคะ เป็นตัว H แบบนี้นะคะ ตัวนี้นะ ข้างในเนาะ เปิดก็เปิดทางด้าน หลังนะคะ แล้วก็เขาก็จะมี บับเบิ้ลนะคะ แล้วก็มีตัว ถุงผ้าข้างในให้อีกใบหนึ่งนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ข้างในก็เป็นช่องแบบ โล่งๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ถุงนี้ก็จะเป็นถุงผ้านะคะ ใส่สายมาด้วยนะคะ อันนี้เขาจะมากับรุ่นสายสีดำธรรมดาธรรมดานะคะ เป็นสายธรรมดามากๆนะคะ นะคะแล้วก็จะเป็นอะไหล่สีทองนะคะยังมีพลาสติกอยู่เลย นะคะพลาสติกยังหุ้มอยู่เลยนะคะ ทั้งสองอันเลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูเนาะ ก็จะมีตัวสแตมป์อยู่ตรงนี้นะคะสแตมป์ก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ close up ให้ดูเนาะ ค่ะ ชอบจริงๆนะคะ เล็กกระทัดรัดนะเพราะตอนนี้เราก็ต้องเปลี่ยนมาใช้กระเป๋าที่แบบ เล็กลงบ้างนะ ไม่อยากหิ้วอะไรหนักๆนะคะ โอ้โหพลาสติก ไม่ได้แกะแต่ใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยแกะทีหลังนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวใส่สะพายให้ดูนะคะ ว่าพอดีไหมนะคะ นี่ของพี่เล็กพี่เล็กว่ามันพอดีนะคะเพราะว่าถ้าดูด้านข้างก็ พอดีเลยนะคะอยู่ตรงบริเวณของฮิปโบนตรงนี้นะคะ พอดีนะคะ ดูสวยนะคะเปิดก็เปิดทางด้านหลังเข้ามา แบบนี้นะคะ ชอบเลยนะคะ เป็นกระเป๋าที่มีลักษณะเหมือนธรรมดานะคะแต่ว่าสามารถเป็น everyday use ได้นะคะ ก่อนที่พี่เล็กจะได้มานะคะ พี่เล็กก็สั่ง bag insert นะคะหรือว่า bag organizer รอเลยนะคะก็คือจากซามอก้านะคะอันนี้ได้มาก่อนตั้งแต่เดือนประมาณ ธันวานะคะ November หรือธันวานี่แหละ ได้มาก่อนรอไว้แล้วนะคะข้างในก็ นะคะมีซามอก้า สีที่พี่เล็กเลือกก็เป็นสีดำอีกเหมือนกันนะคะข้างในก็มี bubble ให้นะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ตรงนี้นะคะว่าเป็นซามอก้านะคะ เป็นดำล้วนๆเลยนะคะ มี card นะคะของซามอก้านะคะหนึ่งใบ ข้างในนะคะก็จะมีช่องใหญ่หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็มีด้านหนึ่งที่มีเป็น ช่องเล็กๆอีกหนึ่งช่องตรงนี้เหมือนกันนะคะ ก็ใส่บัตรเข้าไปนะคะ นี่พี่เล็กว่ามันพอดีเป๊ะเลยนะคะ เดี๋ยวมาลองใส่ให้ดูก่อน ใส่เข้าไปในนี้นะ แม้แต่จริงๆถ้าเกิดสั่ง bag organizer เป็นสีอื่นมานะ มันก็จะทำให้ สีอื่นเนี่ยมันก็จะโชว์เข้ามาใน ตรงตัวรูๆที่เป็นรูป H นี้นะคะมันก็อาจจะสวยกว่าก็ได้อนาคตอาจจะสั่งอีกสักอันหนึ่งนะคะนี่เป็นด้านข้างนะคะอันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ตัว ปิดเปิดเข้าตรงนี้ก็เป็น ข้างในก็จะเป็นอะไหล่สีทองนะคะแต่ว่าด้านนอกตรงนี้เป็นสีดำนะคะ น่ารักมากๆนะคะตัวนี้ เดี๋ยวพี่เล็กมาแชร์ราคาให้ดูนะคะ ราคาของตัวนี้นะคะ ก็มาใน อันนี้เลย ราคาก็อยู่ที่ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Evelyn16 นะคะ สี Noir ก็คือสีดำนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,740 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ถูกมากนะคะ ถ้าเทียบกับ Chanel นะคะ ตอนนี้ถ้าใบเล็กๆแค่นี้นะคะ ราคาไปแล้วนะคะ 6,000 ต้นนะคะ วันนั้นพี่เล็กได้อันนี้มานะคะ แล้วก็ได้กล่องนี้มาด้วยนะคะ กล่องเล็กๆ อันนี้เป็นอันที่2นะคะ เดี๋ยวพี่เล็ก unboxing ให้ดูนะคะว่าได้อะไรมานะ หลายคนคงเดาออกแล้วนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ กล่องเปิดฝามานะคะ เดาถูกไหมคะเนี่ย ถูกแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นโรดิโอนะคะ ก็เป็นน้องม้านี่เองนะคะ เป็น bag charm นะคะ ที่มี3สีผสมผสานอยู่ด้วยกันนะคะ จริงๆวันนั้น SA เอามาให้เลือกหลายสีนะคะ แต่ว่า โดยส่วนตัวชอบสีโทนร้อนนะคะ ก็คือมีสีส้ม สีแดง สีชมพูนะคะ เป็นโทนร้อนทั้งหมดเลยนะคะ รวมกันนะคะ ตัวสีส้มนะคะ เขาจะเขียนเลยว่าอันนี้เป็นสีของ Rouge Indian นะคะ Indian ก็จะเป็น Rouge Indian ก็จะเป็นสีออก ส้มๆอะค่ะ ส้มที่เข้มมากๆนะคะ ออกไปทางเหมือนเกือบแดงเลยนะคะ ก็น่าจะเป็นสีของตรงนี้นะคะ เป็นสีของตัวม้านะคะ ถ้าเทียบกับส้มของกล่องนี่ อันนี้ก็จะเป็นส้มที่ สีเข้มกว่านะคะ ส่วนตัว Rose Mexico ก็จะเป็นตัวสายตรงนี้นะคะ เป็นสายหนังมาจนกระทั่งถึงอานม้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น Rose Mexico ออกเป็นสีชมพูออกบานเย็นนะคะ แล้วก็ Rubis นะคะ Rubis นั้นก็จะเป็นสีตรงนี้นะคะ ที่ออกเป็นแดงๆตรงนี้นะคะ ในบริเวณของ ตรงนี้แล้วก็ส่วนหางม้าด้วยเหมือนกันนะคะ พี่เล็กชอบไซส์ PM นะคะ เพราะว่ามันเป็นขนาดที่กำลังดีนะคะ เดี๋ยวจะลองแขวนเล่นๆให้ดูนะ น่ารักไหมเอ่ย เดี๋ยวลองสะพายเอาใหม่อีกรอบนะ แหมมีน้องม้าอยู่ด้วยนะคะ เก๋เลยนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ สีที่ชอบสีโทนร้อนเพราะว่าเวลาที่ตัดกับกระเป๋าที่สีพื้นอย่างสีดำอย่างเงี้ย ก็จะดูเด่นขึ้นมาเลยนะคะ ไซส์นี้ก็จะเหมาะกับกระเป๋าไซส์เล็กๆแบบนี้ค่ะ พี่เล็กหมายถึงตัว bag charm นะคะ ถ้าเป็นลักษณะเล็กๆอย่างเงี้ยก็จะเหมาะกับกระเป๋าทรงเล็กนะคะ แต่ถ้าเป็นม้าใหญ่พี่เล็กว่ามันอาจจะใหญ่เกินไปนะ คราวนี้ราคาของม้าของ rodeo pm นะคะ ก็จะอยู่ที่ 680 เหรียญนะคะ ออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ตัวนี้นะคะ จะมีด้วยกัน3สี นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่2นะคะ ชิ้นที่1และชิ้นที่2นะคะ จริงๆหนังของ Evelyn16 นะคะ จะทำจากครีมอนนะคะ ก็คือเป็นหนังลูกวัวเพศผู้นั่นเองนะคะ ก็จะมีลักษณะเรียบๆนิ่มนะคะ แล้วก็ทนทานนะคะ อันนี้ก็จะ ดูเรียบหรูนะคะ แต่ว่าดูดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Evelyn16 นะคะ อันนี้เป็นกล่องที่3นะคะ อันนี้ต้องยอมรับนะคะว่ากล่องนี้ไม่ได้เป็น True Unboxing นะคะ หลังจากที่เบคซื้อมานะคะพี่เล็กเปิดแล้วนะคะ แล้วก็เอาไปที่ร้านนะคะ เพื่อใส่ตัวเสริมเข้าไปนะคะ อันนี้คงทายกันถูกแล้วนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ พอหลังจากที่พี่เล็กเสริมแล้วนะคะพี่เล็กก็มากลับใส่กล่องนะคะ แล้วก็ใส่ริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาเป็น Unboxing นะคะ แต่ว่าเป็นตัวที่พี่เล็กยังไม่ได้ใช้เหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นของใหม่เหมือนกันนะคะ นี่ก็แกะกล่องเลยเนาะ ข้างในนะคะเป็นแบบนี้นะคะ ทายกันถูกแล้วนะคะ เป็นถุง2ใบนะคะ ถุง2ใบนะคะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เปิดให้ดูนะคะว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ เป็นรุ่นนี้นะคะ นี่เองนะคะ สวยมากๆแล้วก็ สะดุดตานะคะ ชอบสุดๆเลยนะคะ ข้างในนะเอากระดาษออกกันเนาะ กลิ่นหอมนะคะ ตัวลักษณะก็จะเป็นสีดำนะคะ เป็นรองเท้าคัทชูสีดำเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าดูในเว็บไซต์นะคะเขาก็จะเขียนว่าเป็น Paris loafer นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหนังที่เป็นลักษณะที่ต้องเสียบเท้าเข้าไปนะคะ แล้วก็จะเป็นหัวปลายปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นลักษณะแบบ formal แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น ฮาร์ดแวร์ก็จะเป็นพาราเดียมนะคะ เป็นสีแบบนี้นะคะ แล้วก็ส้นนะคะ ที่พี่เล็กบอกแล้วนะคะ ที่พี่เล็กออกมานะคะ จริงๆพี่เล็กไปร้านรองเท้านะคะ แล้วก็ไปเสริมส้นมานะคะ น่าจะเสียค่าเสริมส้นไปประมาณเกือบ70เหรียญนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ เพราะพี่เล็กเป็นคนใส่รองเท้าแบรนด์แบบนี้ค่ะ จะคุ้มมากๆ เพราะใส่ บ่อยใส่ทุกวัน ถ้าชอบคู่ไหนก็จะใส่ซ้ำๆๆๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใส่ส้นไปแล้วอ่ะ พี่เล็กก็จะกล้าที่จะนะคะ เดินฉับๆๆได้เลยนะคะ ไม่กังวลแล้วนะคะ ว่าตรงนี้มันจะเกิดการลอกเกิดการถลอกยังไงนะคะ อันนี้พี่เลือกแบบเป็นขรุขระนะคะ เพราะว่าไม่ให้มันลื่นนะคะ แล้วก็ มีความหนาขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะ ทั้งตรงนี้ก็เสริมด้วยเหมือนกันนะคะ จริงๆถ้าเสริมแค่ตัวนี้ราคาก็อาจจะอยู่แค่ครึ่งเดียวนะคะ แต่พี่เล็กเสริมตรงส่วนของ ส้นเท้าด้วยเหมือนกันนะคะ จะได้อยากให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันนะคะ ราคาก็เลยสูงขึ้นนิดหนึ่ง ประมาณ70เหรียญนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้พี่เล็กลองใส่นะคะ ตอนที่ไปลองที่ร้านเนี่ย หนังมันจะดูแบบ นิ่มมากๆนะคะ แล้วก็ลองใส่ดูเนี่ย ลองเดินดูเนี่ยสบายมากๆนะคะ อันนี้เป็น True to size นะคะ พี่เล็กไซส์ 37 พี่เล็กก็ซื้อมาในไซส์ 37 เหมือนกันนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ เหมือนกันนะคะ หนังก็จะมีเป็นรอยๆนะคะ นี่ยังไม่ได้ผ่านการใส่นะคะ เป็นรอยๆแล้ว แต่ดีนะคะ พี่เล็กชอบนะคะ เพราะว่าเวลาใส่ยังไงก็ต้องมีรอยอยู่ดีนะคะ เพราะเวลาเราเดินเนี่ยมันก็จะต้องมีการ move นะคะอยู่แล้ว อันนี้ก็ใส่ส้นมาเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น คู่ที่พี่เล็กเลือกมานะคะ ชอบมากๆนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะทิ้งรูปไว้ให้ดูนะคะ ว่าตอนที่พี่เล็กซื้อมาเนี่ย พี่เล็กได้แกะ มันออกมาจากกล่องนะคะ แล้วก็มี original สีอะไรทุกอย่างให้เห็นนะคะ ลักษณะของส้นเท้านะคะ ส้นของรองเท้านะคะ ก่อนที่พี่เล็กจะเอาไปทำตัวหนังเสริมข้างล่างนะคะ ว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ก็ที่ให้มา original ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาที่ใส่แล้วก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มาแชร์ราคาให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นใบเสร็จนะคะ ในตัวใบเสร็จนะคะ เขาจะไม่ได้เขียนว่าเป็นตัว Paris loafer นะคะ แต่เขาจะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็เขียนว่า Moccasin Femme Chevra นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีความหมายว่าเป็นรองเท้าที่สวมเข้าไปนะคะ ส่วนคำว่า femme นั้นมันแปลว่า ของผู้หญิงนะคะ ก็คือ female นั่นเองนะคะ ส่วนคำว่า chevra นั้นก็จะแปลว่าหนังแพะนั่นเองนะคะ พี่เล็กชอบหนังแพะนะคะ เพราะรู้สึกว่ามัน สวยคลาสสิกแล้วก็ดูแข็งแรงทนทานนะคะ มากๆนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,615 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ อันนี้ก็เป็นคู่ที่เล็กได้มานะคะ ใส่สบายมากๆนะคะตัวนี้ อันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับการ unboxing Hermes ทั้ง 3 ชิ้นของพี่เล็กในวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพี่เล็กด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้เจอกันในทุกๆคลิปเลยนะคะ วันนี้พี่เล็กต้องไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับของ ดีออสซี่ by A Luxury Lover นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ